ขณะที่ในกรุงเทพมหานครกำลังมีการแถลงนโยบายอยู่ที่รัฐสภาที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะก็มีประชาชนจำนวนมากค่ะที่เฝ้าคอยและติดตามการแถลงนโยบายครั้งนั้นผ่านการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ค่ะกว่า เจ็ด ปีของปัญหาความรุนแรงรัฐบาลได้พยายามใช้หลายวิธีในการแก้ไขปัญหาค่ะแต่ว่าทุกวิธีที่ใช้ก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาความรุนแรงได้สำเร็จและในที่สุดนะคะประชาชนก็เป็นฝ่ายที่ลุกขึ้นมาคิดหาวิธีการแก้ไขปัญหาและในที่สุดพวกเขาก็เสนอแนวทางการกระจายอำนาจในรูปแบบที่สอดคล้องกับสภาพวัฒนธรรมของคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ แนวคิดนี้ได้ถูกนำไปผลักดันทั้งกับพรรคการเมืองและกับรัฐบาลนะคะและในการแถลงนโยบายของรัฐบาลที่ผ่านมาก็เป็นวันที่ให้คำตอบค่ะว่ารัฐบาลฟังเสียงของประชาชนอย่างพวกเขาหรือไม่
สิบแปดนาฬิกาวานนี้ที่อีกไม่กี่นาทีได้เกิดเหตุระเบิดขึ้น
เร่งนำสันติสุขและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนกลับคืนสู่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตลอดจนเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากความไม่สงบอย่างเป็นธรรม ส่งเสริมการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่น ในรูปแบบที่สอดคล้องกับลักษณะพื้นที่โดยไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญ เพื่อจัดกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างครอบครัวส่งเสริมให้ครอบครัวมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่เป็นประโยชน์
หลังได้ยินนายกรัฐมนตรีประกาศการแก้ปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนใต้เป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ก็ดึงให้บางรีและยีแมสนใจการแถลงนโยบายขึ้นทันที แม้ไม่ได้เป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายเพราะการระงับเหตุรุนแรงที่บ้านเกิดของพวกเขา ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลแทบทุกชุดเคยสัญญาไว้ แต่การพูดชัดของรัฐบาลชุดนี้ว่าจะส่งเสริมการกระจายอำนาจซึ่งเป็นเรื่องที่พวกเขาไม่เคยกล้าพูดต่อสาธารณะ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่สร้างความแปลกใจให้เขาทั้งสองคนไม่น้อยเมื่อเรื่องนี้ถูกพูดในระดับนโยบาย
เพราะว่าการกระจายอำนาจถ้าทำได้จริงอย่างภาคทฤษฎีนะก็โอเคแต่ส่วนรายละเอียดก็ต้อง ดูกันต่อไปนะ
ทั้งบางรีและยีแมเป็นคนจังหวัดยะลา พวกเขาเป็นอาสาสมัครทำงานแก้ปัญหาสังคม เหตุความไม่สงบที่กระทบต่อการลงพื้นที่ ทำให้พวกเขามองหาแนวทางแก้ปัญหามาโดยตลอด การได้เข้าร่วมเวทีรับฟังความคิดเห็นต่อการดับไฟใต้ด้วยการกระจายอำนาจที่มีขึ้นกว่า ห้าสิบ ครั้งในช่วงปีที่ผ่านมาอาจทำให้พอมองเห็นทางเลือกหนึ่งในการแก้ปัญหา แต่การแสดงความคิดที่ยังกระจุกตัวอยู่ในระดับผู้นำและปัญญาชนในพื้นที่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่พวกเขามองว่านี่คืองานที่ท้าทายของรัฐบาลในการเปิดพื้นที่ให้ชาวบ้านได้ร่วมคิดมากขึ้น ถ้าจะใช้แนวทางนี้เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาความไม่สงบ
การรับฟังนี่มันกระจุกอยู่แค่ เฉพาะตัวเมืองแต่ในพื้นที่จริงๆอ่า
แล้วก็เฉพาะกลุ่มบุคคลด้วย อืม
เฉพาะในพื้นที่
กลุ่มบุคคลไหนครับที่ที่ผ่านมาที่มีความ
เอ่อ
กระตือรือร้นกันในเรื่องนี้
ส่วนใหญ่ในลักษณะก็เป็นอาจารย์
เอ่อ
ปัญญาชนเนาะ คนที่เขาเรียกว่ามีระดับการศึกษาระดับหนึ่งที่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 
ภาคประชาชนจริงๆแล้ว
ภาคประชา ภาคประชาชนจริงๆในพื้นที่ยังไม่เข้าไม่ถึง
ไม่ถึง เขาก็ไม่
แต่มันก็จะพอเป็นตัวตั้งต้นได้ใช่ไหมครับ
เขาก็ ทำงานแต่ละวันของปกติได้ฮะ
อ่าเป็นเป็นตัวตั้งต้นได้แต่ว่าถ้ากระจายอำนาจจริงๆอ่ะหมายความว่ามันก็ต้องทำประชาพิจารณ์กันมีปัญหาขึ้นมา
ใช่ ไม่ใช่ว่าฟังฝ่ายเดียวนะก็ต้องฟังฟังทางฝ่ายของรัฐแล้วก็ฝ่ายของประชาชน
ใช่ อ่า อืมประชาชน
ครับ
นโยบายที่ประกาศอยู่ที่กรุงเทพไม่เพียงได้รับความสนใจเฉพาะคนในเมือง คนชนบทของพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้อย่างครอบครัวของวามะบาเนงก็ติดตามอยู่เช่นกัน วามะสูญเสียลูกชายคนเล็กไปเมื่อหกปีก่อนจากการหายตัวไปหลังถูกสงสัยว่าเป็นแนวร่วมกลุ่มก่อความไม่สงบ โดยที่ลูกชายอีกคนก็กำลังถูกดำเนินคดีความมั่นคง จากการถูกซัดทอดว่าเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดหน้าหมู่บ้านของตัวเอง ขณะที่เธอและสามีก็ไม่กล้าทำสวนเหมือนเก่านับจากเหตุรุนแรงเกิดขึ้น ทำให้หลายปีมานี้ครอบครัวของเธอไม่มีรายได้และต้องใช้ชีวิตอยู่กับความหวาดกลัว แนวทางแก้ปัญหาความไม่สงบของรัฐบาลที่ประกาศว่าจะอำนวยความเป็นธรรมและเยียวยาอย่างทั่วถึง จึงมีผลต่อความรู้สึกของเธออย่างมาก
เราก็คิดอยู่เหมือนกันทำไมของเราของเราหายเขาไม่รับรู้เออเขาไม่รับรู้ทั้งทั้งเขารู้ทั้งทั้งหมู่บ้านทั้งอำเภอทั้งจังหวัดเราแจ้งมาเขาได้รู้กันทุกคนนะคนที่ได้ที่ได้รู้ทำไมเขาไม่รับรู้ของเราเออ ทำไมเขาไม่รับรู้ของเราเราก็น้อยใจ เออคิดคิดไปท้อเออ ท้อมากๆแล้วระแวง เออ
ลูกชายของวามะไม่ใช่คนเดียวเมื่อดูจากแฟ้มเอกสารของศูนย์ทนายความมุสลิมที่รับเรื่องร้องเรียนของชาวบ้านไว้ไม่น้อยกว่า สี่ร้อย คดีในช่วง เจ็ด ปีที่ผ่านมา ทุกคดีเป็นคดีความมั่นคงที่ชาวบ้านถูกส่งฟ้องจากการถูกซัดทอดและการรับสารภาพภายใต้การถูกควบคุมตัวตามกฎหมายพิเศษ การถูกเอาผิดโดยใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างง่ายดายเมื่อเปรียบเทียบกับคดีที่มีเจ้าหน้าที่ตกเป็นจำเลยไม่ว่าจะเป็นคดีสลายการชุมนุมตากใบ กราดยิงมัสยิดรือเซะ คดีทำร้ายร่างกายอิหม่ามยะผาจนเสียชีวิต ก็ยังคงเป็นบาดแผลทางความรู้สึกต่อกระบวนการยุติธรรมของคนที่นี่ที่ยากต่อการเยียวยา
ในมิติของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันมีกรณีเดียวก็คือว่า รัฐบาลจะต้อง คลี่คลายอย่างเช่นคดีสำคัญสำคัญที่มันมันมีอยู่แล้วในสามจังหวัดใช่ไหมคดีคือเซะคดีตากใบ คดี ไอปายแยที่ยิงกันคดีอิหม่ามยะผาที่ตายในค่าย คดีที่ผูกคอตายในค่ายอินทยุทธของสุไลมาน คือคดีพวกนี้เนี่ยมันเป็นคดีที่กระทบที่เป็นบาดแผลต่อความรู้สึกของชาวบ้าน นะครับและความรู้สึกนี่มันลบยากนะแต่สุดท้ายแล้วเขาจะมุ่งสู่ไปว่าทำไมเวลาชาวบ้านเวลาถูกดำเนินคดีนี่ถูกดำเนินคดีง่ายแต่ทำไมในส่วนของเจ้าหน้าที่เวลาทำผิดแล้วเนี่ยไม่ได้รับการลงโทษตามกฎหมายอันนี้คือการปฏิบัติที่มีการปฏิบัติที่ไม่ไม่เท่าเทียมกันนะฮะผมมองว่าไม่ว่ากรณีใดเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นี้เนี่ยนะครับถ้าทำผิดกฎหมาย ทุกรัฐบาลก็ต้องมีความจริงจัง
ไม่ว่าจะเป็นการเยียวยา การอำนวยความเป็นธรรม หรือการกระจายอำนาจ ที่รัฐบาลชุดนี้ประกาศใช้เป็นแนวทางแก้ปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนใต้ ทั้งหมดไม่ใช่เรื่องใหม่ ถ้าเปรียบเทียบกับข้อเสนอของคณะกรรมการอิสระเพื่อความสมานฉันท์แห่งชาติ หรือกอส ที่ถูกตั้งขึ้น เพื่อศึกษาแนวทางแก้ปัญหาความไม่สงบของจังหวัดชายแดนใต้ ในยุคของรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตร อัฐมัดสมบูรณ์บัวหลวง และประสิทธิ์เมฆสุวรรณ เป็นอดีตกอส พวกเขาบอกว่าแม้นโยบายของรัฐบาลชุดนี้จะคล้ายกับแนวทางที่กอสเคยเสนอไว้ แต่ประสบการณ์ที่รัฐบาลยุคนั้นไม่สามารถนำแนวทางของกอสมาปฏิบัติได้ จนกลายเป็นเพียงเอกสารที่ถูกเก็บไว้ในลิ้นชัก ก็เป็นความยากของรัฐบาลชุดนี้เช่นกัน โดยเฉพาะการอธิบายกับกลุ่มคนที่เห็นต่างในแนวทางอ่อนไหว
สิ่งที่กังวลก็คือว่าความเข้าใจของของฝ่ายความมั่นคงทั้งหลายเนี่ยเข้าใจว่าไอ้กระบวนการกระจายอำนาจมันคืออะไร มันคือแบ่งแยกใช่ไหมถ้ากระจายอำนาจที่เชียงใหม่มันจะเกิดแบ่งแยกไหมที่เชียงแสนจะเกิดแบ่งแยกไหมหรือถ้าเกิดภาคใต้อย่างเดียวเท่านั้นที่จะแบ่งแยกนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับฝ่ายความมั่นคง การที่รัฐบาลได้นำเสนอนโยบายในเรื่องเรื่องของการกระจายอำนาจก็ดีการยุติธรรมหรือเยียวยาหรืออะไรต่างๆก็ดีผมผมถือว่ารัฐบาลต้องกล้าหาญพอที่จะท้าทายอำนาจบางอย่างที่เป็นสิ่ง ขัดขวางกระบวนการประชาธิปไตยของประเทศ
ที่แล้วมาที่มันล้มเหลวก็คือว่า กอสเสนอหลักการเชิงอุดมคติไป แต่รัฐบาลไม่สามารถจะแปลให้เป็นรูปธรรมมาปฏิบัติที่เป็นจริงได้ รัฐบาลยิ่งลักษณ์จะต้องกำหนดวิสัยทัศน์ กำหนดยุทธศาสตร์กำหนดยุทธวิธีกำหนดนโยบายกำหนดโครงการกิจกรรมที่จะลงเป็นภาคปฏิบัติให้ปรากฏผลและก็มีการประเมินผลให้ชัดว่า เดินอย่างนี้เนี่ยสามเดือนเป็นยังไงหกเดือนเป็นยังไงเก้าเดือนเป็นยังไงสิบสองเดือนเป็นยังไงต้องชัดๆเลยจึงจะแก้ได้ผมเชื่อว่าปัญหานี้แก้ได้ไม่ยากแต่คิดให้ถูกคิดให้เป็นคิดให้สอดคล้องความเป็นจริงก่อน
คุณผู้ชมคะนโยบายที่รัฐบาลได้แถลงต่อรัฐสภามีความสำคัญอย่างมากค่ะสำหรับประชาชนที่ได้รวมตัวกันเป็นเครือข่ายพยายามที่จะนำเสนอความคิดเห็นของพวกเขามาตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งค่ะ สำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้นับเป็นประวัติศาสตร์ค่ะที่ประชาชนได้แสดงบทบาทในการผลักดันนโยบายอย่างต่อเนื่อง เราจะย้อนกลับไปดูความพยายามของประชาชนในการผลักดันนำเสนอนโยบายของประชาชนต่อฝ่ายการเมืองนะคะ และเมื่อมาถึงวันนี้แล้วพวกเขาคิดอย่างไรกับนโยบายของรัฐบาล
การให้ประชาชนมามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหานั่นคือวิธีการ
เขาจะได้มีโอกาสที่จะพัฒนา
นะครับผมว่าเราก็จะทำเรื่องนี้เป็นเรื่องหลัก
เป็นแผนงานคร่าวๆของพรรคเพื่อไทยครับ
ระยะเวลาเกือบสองเดือนก่อนที่วันเลือกตั้งจะมาถึง ประชาชนทั่วประเทศพยายามแสดงบทบาทของพลเมืองอย่างเข้มแข็ง ข้อเสนอเชิงนโยบายถูกประกาศต่อสังคมโดยผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นฝ่ายรับฟังและแลกเปลี่ยนแนวคิด แม้การเลือกตั้งจะเสร็จสิ้นแต่ภาคประชาชนยังคงติดตามนโยบายอย่างใกล้ชิด ทั้งนโยบายแรงงาน กระจายอำนาจ และสวัสดิการ ปฏิรูปที่ดินและการจัดสรรทรัพยากร
จะทำอย่างไรกับพี่น้องภาคการเกษตร
ครบรอบหนึ่งเดือนหลังการเลือกตั้งประชาชนกลับมารวมตัวอีกครั้งในวันที่สามสิงหาคมเพื่อกำหนดแนวทางการติดตามนโยบายของรัฐบาลที่ภาคประชาชนได้เสนอไว้
แปลว่าอะไรเราวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์กัน
ชาวบ้านจากภาคเหนือและภาคอีสานเดินทางจากบ้านเกิดเพื่อติดตามนโยบายการปฏิรูปที่ดินซึ่งประชาชนได้ผลักดันมาหลายรัฐบาลจนกระทั่งเกิดความคืบหน้าในรัฐบาลที่แล้ว ประชาชนที่รวมตัวกันเป็นเครือข่าย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องค์กร รวมตัวกันผลักดันนโยบายของพวกเขาอีกครั้งกลางกรุงเทพมหานครในวันที่ หก สิงหาคม
จะต้องให้คำตอบที่ชัดเจน
ประชาชนหลายกลุ่มพยายามเคลื่อนไหวในช่วงก่อนการแถลงนโยบายโดยมีความหวังว่าความต้องการของพวกเขาจะถูกส่งไปถึงรัฐบาล หวังว่าเสียงของพวกเขาจะยังคงเป็นเสียงที่ถูกนับหลังการเลือกตั้ง
ไม่เอานโยบายทำลายธรรมชาติของภาคใต้ ปฏิบัติการ
การแถลงนโยบายต่อรัฐสภาจึงนับเป็นวันสำคัญที่เหมือนการเฉลยคำตอบของรัฐบาล
รัฐบาลขอให้ความเชื่อมั่นต่อรัฐสภาว่า รัฐบาลจะบริหารราชการแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและมีประสิทธิภาพ มีพื้นฐานอยู่บนความเชื่อที่ว่า
ประชาชนเฝ้าติดตามการแถลงนโยบายของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยความตั้งใจ พวกเขารู้สึกยินดีที่พบว่าข้อเสนอหลายเรื่องที่ได้ผลักดันไว้ถูกนำไปบรรจุไว้ในคำแถลงของนายกรัฐมนตรีเช่นนโยบายด้านการศึกษาที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับภูมิปัญญาท้องถิ่นการจัดให้ครูดีมีเพียงพอกับทุกห้องเรียนและการสร้างการกระจายโอกาสทางการศึกษา แต่ภาคประชาชนก็ยังมีความกังวลว่าจะไม่สามารถดำเนินการได้หากไม่เปิดโอกาสให้ภาคส่วนของสังคมมีส่วนร่วม
ตลอดเวลาที่ภาคประชาชนพยายามนำเสนอประเด็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการศึกษาเนี่ยค่ะพอได้ฟังที่นายกรัฐมนตรีแถลงแล้วเนี่ย มีความเหมือนแตกต่างหรือว่าสอดคล้องกันยังไงบ้างคะ
ผมว่ามีประเด็นที่น่าสนใจนะครับ น่าสนับสนุนอยู่หลายหลายหลายประเด็นเนี่ยนะครับ ที่สำคัญก็คือว่า มันจะแตกต่างจากนโยบาย พรรคอื่นๆที่ผ่านมารัฐรัฐบาลอื่นๆที่ผ่านมายังไง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยส่วนมากพอแถลงนโยบายเสร็จก็ไปร่าง กฎกระทรวงไปร่างหลักสูตรเหมือนการศึกษาเนี่ยใช่ครับก็ไปร่างหลักสูตรการเรียนการสอนกัน ซึ่ง ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า นโยบายที่ดีในการแถลงวันนี้เนี่ยมันก็จะไม่เป็นจริง หรือประเด็น เรื่องการนำเทคโนโลยีมาใช้เนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าสนับสนุนอย่างเช่นเรื่องแท็บเล็ตเนี่ยครับแต่ผมว่ายังไม่ใช่ประเด็นเร่งด่วน ประเด็นเร่งด่วนเนี่ยก็คือว่าเราจะจัดการเรียนการสอน ให้มันมีคุณภาพยังไงเพราะว่าโรงเรียนที่ล้าหลังที่อยู่ในพื้นที่ชุมชนเนี่ยเยอะแยะมากมาย เป็นหมื่นโรงเรียนซึ่งเราจะทำความเท่าเทียมตรงเนี้ยให้มันเกิดขึ้นได้ยังไง แท็บเล็ตเนี่ยอาจจะ เดี๋ยวก่อนก็ได้
สำหรับนโยบายด้านที่ดินได้ระบุถึงการกระจายสิทธิการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืนเหมือนกับที่ประชาชนได้พยายามเสนอ แต่ข้อเสนอของภาคประชาชนที่พยายามผลักดันเรื่องโฉนดชุมชนมาตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้วกลับไม่ปรากฏอยู่ในคำแถลงนโยบายของรัฐบาล
จริงๆแล้วธนาคารที่ดินเนี่ยมันมียกร่างกฤษฎีกาแล้วเพียงแค่รอประกาศใช้สร้างกลไกแล้วก็เดินหน้าต่อได้เลยตอนนี้มีพระราชกฤษฎีกาเรื่องธนาคารที่ดินแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้บรรจุไปคิดว่า เรื่องอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้เรื่องมาตรการทางภาษีมาเพื่อให้นำไปสู่การกระจายการถือครองที่ดินนี่ก็ถูกบรรจุเอาไว้แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะแต่ว่าอยาก ในนั้นเขาก็ไม่ได้พูดชัดนะว่าใช้เพียงแค่ว่าใช้มาตรการทางภาษี เราเสนอให้ใช้มาตรการทางภาษีในอัตราก้าวหน้าเราระบุชัดนะฮะว่าอัตราก้าวหน้าแต่เขาเขาก็เขียนอันนี้ก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรคงต้องมีการทำงานร่วมกันต่อไปที่จริงเรื่องพวกนี้นี่มันเป็นเรื่องที่รัฐเคยทำกับประชาชนเป็นข้อตกลงที่รัฐบาลได้ทำกับประชาชนเอาไว้ อยากยกตัวอย่างว่า รัฐบาลถ้าทำตกก็ตกลงไว้กับต่างประเทศหรือทำไว้กับกลุ่มบริษัทเนี่ยรัฐบาลใหม่มาก็ต้องรับผิดชอบต่อศาลต่อเลยไม่ต้องไปนับหนึ่งใหม่ใช่ไหมฮะ ไอ้นี้กรณีที่รัฐบาลทำกับประชาชนและเป็นข้อเรียกร้องของประชาชนและทำตกลงเนี่ยผมอยากให้ศาลต่อเลยจะเหมือนกับว่าเป็นพันธสัญญาที่ได้ทำไว้กับภาคเอกชนหรือต่างประเทศ อยากให้มีวัฒนธรรมและใช่อย่างนั้นไม่อยากให้ไปเริ่มต้นใหม่ อย่าเพ่งติดแค่วาทะ หรือว่าอยากให้ใช้ระเบียบประกาศคำสั่งนั้นเดินหน้าต่อเลย
ให้เห็นว่าเราพี่น้อง
การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์อย่างที่ชาวบ้านภาคใต้ได้รวมตัวกันเพื่อให้รัฐบาลทบทวนแผนพัฒนาภาคใต้ให้เหมาะสมก็เป็นอีกนโยบายหนึ่งที่รัฐบาลประกาศเดินหน้าแม้จะตรงกันข้ามกับความต้องการของคนในพื้นที่ก็ตาม
เป็นการเปรียบเทียบว่าถ้าเป็นของภาคประชาชนเรามีนโยบายอย่างไร
ถ้าลองยกตัวอย่างในส่วนที่เขา ที่ทางรัฐบาลได้แถลงนโยบายวันนี้เองเนี่ยก็พบชัดเจนนะว่าในส่วนที่เราเสนอเนี่ย แม้จะมีคำบางคำที่สะท้อนให้เห็นว่าอยากจะสนับสนุนเช่นเรื่องการท่องเที่ยว เป็นต้นนะฮะแต่ว่าหลายพื้นที่เราพบการยืนยันชัดเจนว่าเขาจะดำเนิน นโยบายที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งใหม่ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนเรื่องสะพานเศรษฐกิจ ระหว่างอ่าวไทยกับอันดามัน แล้วก็ แล้วก็ชัดเจนไปอีกว่าทำไปเพื่อรองรับอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้น เขามีความขัดแย้งกันเองในนโยบายคือด้านหนึ่งเนี่ยบอกว่าจะส่งเสริมการท่องเที่ยว แต่อีกด้านหนึ่งก็จะทำอุตสาหกรรมสิ่งที่เราอยากเห็นก็คือว่านโยบายรัฐบาลที่พูดได้ชัดเจนว่าต่อไปนี้การกำหนดนโยบายจะไม่เป็นลักษณะของการ top down สั่งการจากข้างบนลงข้างล่าง แต่ว่าสิ่งที่เราพบก็คือว่า ทั้งหมดเนี่ยเป็นนโยบายที่เขากำหนดแล้วและอยากจะมาทำแต่สิ่งที่เราเสนอคือ กรุณานำเอานโยบายที่ภาคประชาชนเสนอเนี่ยไปวิเคราะห์แล้วก็ทำให้มันเป็นนโยบายของประเทศแก้ปัญหาของประเทศ ฉะนั้นเองเนี่ย มันก็เลยเป็นที่มาว่าในที่สุดเขาก็ กำหนด สิ่งที่เราไม่ต้องการออกมา ก็ก็อย่างนั้น
แม้วันนี้การแถลงนโยบายของรัฐบาลจะถูกมองว่าเป็นเพียงพิธีกรรมของการเมืองในรัฐสภาแต่สิ่งหนึ่งที่ภาคประชาชนได้รับคือทิศทางการดำเนินงานของรัฐบาลหลังจากนี้ที่พวกเขาต้องกำหนดแนวทางการติดตามอย่างต่อเนื่อง
เราไม่เคยคิดว่าจะมาม็อบมาคัดค้าน เพราะเรื่องแบบนี้เนี่ยเรารู้ว่าผ่านมาไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยปีอะที่ภาคประชาชนไม่มีโอกาสที่จะไปคัดค้านหรือม็อบแล้วก็ชนะได้เลย แต่บทเรียนต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันสามารถที่จะนำมาสู่บทเรียนวันนี้ได้ หมายถึงว่าวันนี้คนใต้เองเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นมา จนรู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในภาคใต้นี้มีอะไรบ้างนะคะ เช่นที่หนักๆก็เรื่องของพลังงาน เรื่องของ Southern Seaboard เรื่องของ Land Bridge เรื่องของ เอ่อการค้าเสรี และเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษอะไรพวกนี้นะคะ เราก็พยายามประมวลข้อเสนอ ที่มันตรงกับความเป็นอยู่ของคนในภาคใต้ ตรงกับวิถีชีวิต ตรงกับภูมิประเทศนะคะ อันนี้จนได้เป็นข้อเสนอ ถ้าเราปล่อยให้นโยบายตัวนี้ออกมาเนี่ย มันไม่ได้ตอบโจทย์ของพี่น้องประชาชนเลยนะคะ เราก็เลยบอกว่ามาชวนกันคิดชวนกันคุยว่าถ้าให้มันเหมือนกับที่ผ่านผ่านมาเนี่ยก็คงจะต้องเป็นเรื่องของการไปม็อบอีกใช่ไหมคะ แต่วันนี้เนี่ยพอเราศึกษาแล้ว เราก็เท่ากับเหมือนกับยื่นเรื่องให้กับทางรัฐบาลลองศึกษาดูซิว่านโยบายที่ทางรัฐบาลตั้งมา กับนโยบายที่ภาคชาวบ้านเขาต้องการจริงๆอ่ะคืออะไรใช่ไหมคะ อันนี้เป็นโอกาสดีเราได้มีโอกาสศึกษาของรัฐบาล และก็มา สังเคราะห์รวมกับของภาคใต้ใช่ไหมคะ ก็จะเห็นข้อเสนอที่เป็นข้อ ถ้าเราเรียกว่าข้อบกพร่องเนี่ยก็จะกลายเป็นว่า ตำหนิติติงว่าเขาไม่ดี แต่มันหมายถึงว่า มันยังไม่ตรงกับความต้องการของประชาชนที่นี่นะคะ
ในที่สุดแล้วเนี่ย ที่ใดที่หนึ่งก็สู้โดยตัวเองลำพังไม่ คิดว่าโอกาสชนะมีน้อย แต่ว่าแน่นอน ทุกคนก็ต้องสู้ สู้ได้มากสู้ได้น้อยก็ต้องทำ เราก็คงใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ มาตราหกสิบหก หกสิบเจ็ด กฎหมายก็ทำเขียนไว้ชัดเจนว่า โครงการขนาดใหญ่ก็ต้องทำตามรัฐธรรมนูญเนี่ย ถ้าหน่วยงานใดก็แล้วแต่ เพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลที่แถลงเนี่ย ดำเนินการไปโดยเร่งด่วนแล้วก็ไม่ฟังเสียงประชาชนแล้วก็ไม่ทำตามกฎหมายเนี่ย อันนี้ก็ต้องเจอกัน ถ้าหน่วยงานของรัฐที่บังคับใช้กฎหมายไม่บังคับใช้ประชาชนก็จะบังคับใช้ เอง ก็คิดว่าอย่างนี้
สำคัญคือเราเองเราต้องการตอนนี้ถ้าพูดถึงสิ่งที่เราน่าจะต้องมีการผลักดันต่อก็คือ กลไกในการแก้ไขปัญหาร่วมเราเสนออยากจะให้มี ให้นายกรัฐมนตรี สิ่งที่ข้อเสนอนี้เป็นข้อเสนอทางนโยบาย ทางนโยบายก็อยากให้ดูแลโดยนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นกลไกที่ในที่จะมีส่วนร่วมเนี่ย เราก็อยากจะให้ผู้บริหารสูงสุด ทางนโยบายคือท่านนายกมาเป็นประธาน หลายเรื่องซึ่งต้องใช้ใช้มติคณะรัฐมนตรี ภาคประชาชนมีส่วนร่วมอยากให้มีกลไกร่วมตรงนี้
เพื่อให้พี่น้องสื่อมวลชนได้จับภาพนี้ ให้เห็นว่าเราพี่น้องคนไทย
คุณผู้ชมคะหลังจากนี้เราจะยังคงติดตามแนวปฏิบัติของรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับนโยบายแต่ละด้านกันต่อเนื่องนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกับเสียงประชาชนเปลี่ยนประเทศไทยได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ดาวอยู่ในกลีบดอกไม้ และพรังพรายอยู่ในน้ำค้าง ดาวอยู่บนฟ้ากว้างและอยู่กลางหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหน เธอคือคนสร้างดาวไม่ว่าอยู่ที่ไหนเธอนั้นคือดวงดาว ไม่ว่าอยู่แห่งใดเธอนั้นคือดวงดาว เธอนั้นคือดวงดาว คือดวงดาว